เราจะให้ดูพลอยไพลินเก่าที่รวม ที่ยังไม่ได้แยกนะครับเป็นพลอยไพลิน สมัย ก่อน เป็นพลอยที่เรายังไม่ได้แยก รวมทั้งพลอยหลากสีเหมือนกันอันนี้เป็นพลอยก้อนพลอยดิบนะครับ มีทั้งพลอยแดงพลอยอะไรติดมาด้วยเป็นแดงเขมรก็สวยนะครับหลงมาเป็นพลอยสีเหลืองก็มีสีเขียวก็มี นะครับ สีอ่อนก็มี เดี๋ยวไว้เราจะทำการคัดแยกให้ดูว่า พลอยไพลินเนี่ย มี สี นวลยังไงถ้าแยกออกมาแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราจะแยกให้ดูว่า พลอยไพลิน ที่สีเข้มๆจะสวยนะครับ จะสวย และสีออกผิวนะครับ เป็นพลอยไพลินที่ ต่อไป ก็จะหายไปจากวงการ พลอยเหมือนกันตอนนี้แขกก็มาฟ้านซื้อ เพราะว่าแขกนี่ ตัวนักสะสมพลอยเลยครับ พลอยกิโลเก่าๆฟ้านซื้อหมด และแขกนี่ไปถึงประเทศตัวเองนี่ค่าแรงก็ไม่แพง เจียทุกเม็ด เอาไปทำลูกปัดอะไรก็ขายได้หมดแขกก็ หัวดีนะครับ ก็ พลอยแตกๆกากๆเอาไปทำเป็นตังหมด ถือว่าเป็นพลอยแท้ นะครับก็พลอยเทียมควรอย่างนิยม ถ้าเอาไปกิ้งก็ออกผิวสวยนะครับกิ้งหลังเบี้ย ถ้าไปเจียเหลี่ยมก็ออกสี ขุ่นๆแต่ไปกิ้งหลังเบี้ยกับเป็นการสะท้อนแสง สวยนะครับ พลอย ใช้ได้ทุกเม็ดนะครับพลอยเนี่ยไม่ว่าจะไปเป็น ใส่หล่อพระ ทำเป็น ขึ้นเสาเอกบ้านไปลอยก้นหลุมไปฝังลูกนิมิตเขาก็นิยมพลอยกันเพราะว่าเป็นหินศักดิ์สิทธิ์ หรือว่าไปตกอยู่ตรงไหนก็ มี เรียกว่า เป็นสิ่งที่ดี เป็นโอกาสที่ดีที่ว่าได้เห็นพลอยนะครับเห็นของมีค่า เขาก็เลยนิยมเอาพลอยเนี่ยไปเป็นทำเป็น ของมงคล หรือว่าเครื่องประดับแล้วยังมี เอาไป บูชา เพราะว่าพลอยนี่เป็นหินศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาคุ้มครอง ถ้าคนไม่มีบุญวาสนาเม็ดใหญ่ๆคงไม่มีโอกาสครอบครองเม็ดละเป็นหมื่นเป็นแสน เพราะว่าถ้าตกอยู่ตรงไหนก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง คนที่จะเก็บได้ก็ต้องมีบุญมาเจอ มี บุญวาสนามาเจอหรือว่าคนที่จะขุดได้ ค้าขายพลอยได้ก็ต้องมีบุญวาสนาที่จะได้ครอบครองนะครับ เป็นเรื่องที่ แปลกแต่จริงนะครับเรื่องของหินศักดิ์สิทธิ์หรือพลอยที่เรียกกันนะครับ